นิทานจีนสอนลูกรักตอนคนเขลามักคิดว่าตนชาญฉลาด ชายโง่เขลาคนหนึ่งไม่ชอบทำมาหากินเลี้ยงชีพตนเอง วันหนึ่งเขาขโมยเงินของพ่อค้ามาได้300ตำลึงจึงได้นำไป ปักฝังไว้ใต้กำแพงบ้านด้วยความกลัวว่าจะถูกขโมยต่อไปอีกจึงเขียนป้ายปักไว้ริมกำแพงว่าที่ตรงนี้ไม่มีเงิน300ตำลึงฝังไว้ แต่ชายผู้โง่เขลาหารู้ไม่ว่าการกระทำทั้งหมดของตนนั้น อยู่ในสายตาของเพื่อนบ้านที่คอยรอบมองอยู่ เพื่อนบ้านคนนี้ก็เป็นคนโง่เขลาเช่นกัน กลางดึกคืนนั้นเขาได้ย่องเข้าไปลักลอบขุดเอาเงินไปจนหมด จากนั้นก็เขียนป้ายขึ้นใหม่แล้วปักเอาไว้ที่เดิมด้วยความภาคภูมิใจว่าตนเองเป็นขโมยที่แยบยลที่สุดแล้ว ป้ายนั้นเขียนว่าเงินที่ฝังอยู่ตรงนี้คนอื่นขโมยไปไม่ใช่เพื่อนบ้านของเจ้า ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ